Among Us ให้เสียงภาคโดย bas za studio
ตาตาดาตาตาตาดาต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 า ตาดาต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 าเรียบร้อย quest ต่อไป ตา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 โหลดการ์ดฮัจเวิร์บอ้าว โหลด เอ่อ มันเป็นอะไรเนี่ย โหลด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 ทำไมมันยังไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น อ่า ลูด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  สนใจไปกินแจ่วบองด้วยกันไหม อร่อยนะ อร่อยหอเลย
เออพอดีฉันไม่ค่อยชอบกินแจ่ว
ลองดูสักทีจะติดใจ ไม่ฉันไม่ชอบ หมดหน้าที่แล้ว ไปดีกว่า
ตะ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  คนตาย ใครทำอย่างนี้กันนะโถเพื่อนเอ้ย
อ้าว
เออคือว่ามันไม่ใช่อย่างที่นายคิดเนาะ
อืมบ่แม่นได้จังได้ข้าหนังข้าเขา บ๊ายบายครับทุกคน
ไปซะไป ฉันฉันไม่ได้เป็นฆาตกร ฆาตกรเหลือหนึ่งคน